กดแล้วเป็นสีแดง
กดแล้วค่ะ กดแล้ว
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะคลุมไอ้โม่งก็คือเสื้อเรา ด้านหน้านะครับ แบบนี้เลยเราก็ใส่เสื้อเหมือนใส่เสื้อปกติ เหมือนใส่ปกติไปก่อน แต่ว่าให้มันอยู่ตรงหน้าผากก็คือเอาด้านหลังเนี่ยไว้ตรงแถวบริเวณหน้าผากเรา นี่หลังคอเสื้อ แล้วเราก็ดึงแขนขึ้นมาอย่างนี้ครับ เอาแขนไปผูกไว้ด้านหลัง ด้านหลังหัวเรา นี่วิธีทำไอ้โม่งเสร็จแล้วเราก็ไปปล้นธนาคาร เสร็จแล้วดึงมาตรงหน้าผาก ดึงข้างหลังมาให้บริเวณหน้าผากเรา เสร็จแล้วเราก็ไปดึงแขนเสื้อสองข้างเลย โดยที่ให้คอเสื้อเนี่ยมันมาตรงจมูกเรานั่นนะ ผูกไปพอประมาณก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงตรงจมูกขึ้นมา ให้ปิดจมูก อันนี้มีคนเมลมาถามผมเหมือนกันดีพอดีน้องก็ถามขึ้นมา น่ะดึงจมูกขึ้นมาหน่อยโอเคไปเลยปฏิบัติหน้าที่ <laughs> นี่เดี๋ยวทำการพ่น
อยู่ว่าพี่อู๊ดต้องใส่
ตอนนี้ลงเชลลักไปเรียบร้อยแล้ว
หน้ากากอีกป่ะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้ว
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ใส่อีกนิดนึง
เออแต่อย่างนี้ดีตั้งแต่